A E I O U A E I O U เฮ้ย พ่อเขายิงกันอ่ะ น่ากลัวจังเลย
อ่ะนี่ลูกมันคือการแสดงนะลูกมันไม่ใช่ชีวิตจริงนี่แค่การถ่ายทำนะแต่ดูแล้วอย่าลืมปิดทีวีนะลูกนะ
ค่ะ
อ่านี่ลูก ต่อไปละ
ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า เออไป เออน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ดูอะไรดี ดู Squid Game ดีมาก อืม ไม่ได้ พ่อบอกว่าอายุเรายังไม่ถึงอ่ะ ดูไม่ได้
เอาเด็กๆ เลือกตั้งนานทำไมไม่ดูอะลูก
พ่อคะ คือหนูอยากดู Squid Game นะคะ แต่หนูอายุยังไม่ถึง หนูดูได้ไหมคะ
หนูอยากดูอย่างนั้นเหรอลูก ดูได้นะลูกแต่ว่าพ่อต้องคอยกำกับดูแลนะเอารีโมทมาให้พ่อเลยมามาเดี๋ยวพ่อพาดูนะมา
นี่ค่ะพ่อ
อ่างั้นดูหนังนี่ไหมลูกหนังพี่เวียลูก
อืม ไม่ค่ะ หนังไทยมันน่าเบื่อ
อ๋องั้นเหรองั้นอยากดูอะไรปิดมุก
Squid Game ค่ะ
ได้เลยลูกอ่ะ
เฮ้ย พ่อเขายิงกันอ่ะ น่ากลัวจังเลย
อ่ะนี่ลูกมันคือการแสดงนะลูกมันไม่ใช่ชีวิตจริงนี่แค่การถ่ายทำนะใครที่คิดว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วจะเอาไปทำตามน่ะก็มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละลูกเพราะว่าคนดูน่ะเขาไม่ได้โง่ว่านี่คือหนังนะลูกอ่ะงั้นดูไปเลยลูกแต่ดูแล้วอย่าลืมปิดทีวีนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะนี่ลูก พ่อไปละ
เฮ้ย โอ้โหสนุกจังเลยอ่ะ ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า เออไป
แม่ โอ้ยฝันไม่ดีเอาซะเลยฮะ เสียงทีวี เด็กๆยังไม่ปิดทีวีอีกเลยเนี่ย เด็กๆพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าดูทีวีดู Squid Game เสร็จ หนูต้องปิดทีวี นุกกระรูดี้ว่าถ้าเปิดทีวีไว้ มันจะเปลืองค่าไฟ เข้าใจไหมหา
คุณด่าอะไรลูกเนี่ย ทำไมคุณถึงด่าลูกอ่ะ
แม่คะ คือหนูลืมปิดทีวี พ่อก็เลยด่าหนูค่ะ
ทีวี ทำไมลูกถึงไม่ปิดทีวีล่ะลูก
ผมบอกลูกแล้วคุณ ว่าเวลาเขาดูทีวีเสร็จนะบอกให้เขาปิดทีวี แต่เขาก็ไม่ยอมปิดลูกรู้ไหม ว่าถ้าเราเปิดทีวีทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ทีวีนะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเปิดไฟไว้มันเปลืองไฟแค่ไหนลูกข้าวของเครื่องใช้ของเราถ้าเปิดทิ้งไว้นานๆมันก็จะสึกหรอได้ง่ายมันก็จะพังได้ง่ายนะลูกถ้าข้าวของพังเราก็ต้องได้ซื้อใหม่ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะลูกช่วยกันประหยัดช่วยกันรักษาของดีกว่านะลูกนะครั้งต่อไป ลูกก็อย่าลืมปิดทีวีหรือพัดลมเนี่ยถ้าไม่ใช้ก็ต้องปิดนะลูกจะได้ช่วยเหลือครอบครัวไปทางอ้อมด้วย นะ
หนูไม่คิดเลยค่ะพ่อว่าการเปิดทีวีทิ้งไว้มันจะเปลืองค่าไฟขนาดนี้ ต่อไปนี้หนูจะไม่เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะลูกไปเข้านอนได้